เราจะมาดูดวงความรักประจำวันจันทร์ที่ 16 มีนาคม 2563 นะคะ ใครที่ ดวงชะตาไม่ตรงกับท่านใดนะคะ ก็ไม่ต้องเครียดไปนะคะ หรือคำทำนายมันไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ มันเป็นคำทำนายวันต่อวันอยู่แล้วนะคะ ใครมีปัญหาอยากเช็คดวงนะคะ คนละข้อก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ แม่ขุนทองจะเช็คให้นะคะ แล้วก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ ความรักของคุณถือว่าตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าสุขสมหวังดีนะคะ กับคนรักก็ มีอะไรที่เข้าอกเข้าใจกันดีแล้วนะคะ ถือว่าความรักสงบสุขนะคะ แล้วก็ความรัก ดีนะคะ ถือว่ารักกันอย่าง ดีนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรค ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ คนรักก็เอาอกเอาใจเราดีอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนดีนะคะ เข้ามาคบหาดูใจคุณอย่างนี้นะคะ ใช้เวลาคบหากันไม่นานนะคะ ก็ถือว่าพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ เข้าอกเข้าใจกันมันคลิกได้เร็วอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เดวิลนะคะ ถือว่าความรักของคุณก็มีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะ เดวิลนี่ ลักษณะว่าเราคบกันอยู่ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็มีบุคคลที่3เข้ามานะคะทำให้ ใจหวั่นไหวนะคะ ไม่ว่าเขาหรือเรานะคะ เขาอาจจะไปคบกับคนอื่นนะคะ ที่อยู่ก็ เหมือนคบเราด้วยคบกับคนอื่นด้วยลักษณะเป็นคบซ้อนอย่างนี้นะคะทำให้เราไม่พอใจนะคะ พูดคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าจะเลิกลา ก็ไม่ยอมเลิกลานะคะ มันทำให้เดวิลเราทำให้เราเจ็บปวดนะคะ แล้วจบด้วยไพ่สังฆราชนะคะ ไพ่พระก็ถือว่าเราก็ต้องทำใจนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เพราะทุกคนที่รักเรานะคะ ก็บอกให้เราพอกับเขาได้แล้วนะคะ แต่ตัวเราเองก็ทำใจไม่ได้นะคะ ถ้าจะเลิกกับเขานะคะ แม่ขุนทองบอกเลยนะคะ ว่าเขาคบกับคนนั้นไม่ได้นะคะ ยังไงเขาก็กลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะรอเขาไหมนะคะ แต่เขากลับมาเขาก็ยังเป็นสันดานเดิมนะคะ เป็นนิสัยเดิมนะคะ แก้ไขไม่ได้นะคะ อาจจะกลับมาดีชั่วคราวแล้วก็เป็นอีกอย่างนี้นะคะ แต่ก็มันแล้วแต่เจ้าชะตานะคะ พอเจ้าชะตาก็รักเขานะคะ คุณรอคอยเขายังไงเขากลับมาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็อาจเจอรักที่ไม่โอเคมามากมายนะคะทำให้เบื่อหน่ายกับความรักนะคะ อาจจะตัดสินใจอยู่คนเดียวนะคะ ไม่อยากคบหาใครอยู่คนเดียวก็คล่องตัวนะคะ ไม่ต้องไปแชร์ความรู้สึกกับใครอย่างนี้นะคะ แต่บางคนก็อยู่ๆนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงนะคะ แนะนำคนที่ดีมาให้เรานะคะ มีความชัดเจนในการคบหาแล้วก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าเราสักหน่อยนึงนะคะ หรือถ้าอายุใกล้เคียงกันเขาก็ลักษณะว่าบุคลิกเขาจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ หรือมิเช่นนั้นก็อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนรับราชการนะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างนี้นะคะ คนในเครื่องแบบอย่างนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตเราอย่างนี้นะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ชาลอตนะคะ ถือว่าความรักของคุณก็อาจจะไกลกันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ บางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการหรือไปใช้ชีวิตต่างประเทศแล้ว ลักษณะไปไปมาๆนะคะ ระหว่างเมืองไทยกับต่างประเทศอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ห่างไกลจากคู่ของเรานะคะ เช่นว่าเราก็รักกันดีนี่แหละ แต่เขาอาจจะไปทำงานไกลต่างจังหวัดนะคะ หรือไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ไปรับราชการต่างเมืองต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไกลกันในเรื่องของระยะทางนะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักก็ยังราบรื่นไม่มีอะไรนะคะ ก็มีบ้างที่งอนกันนะคะ แต่ในที่สุดก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรหนักหนาอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบรักกับคนต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเจอตัวเป็นๆหรือในโซเชียลนะคะ พบรักกับข้าราชการนะคะ พบรักกับคนในเครื่องแบบทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ค่อยๆคบหาเป็นเพื่อนนะคะ เราค่อยๆใช้เวลาศึกษาคนไปนะคะ ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ถือว่าความรักณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่สุขสมหวังดี เดอะสตาร์ก็ถือว่าไม่ได้หวือหวานะคะ แต่มีความมั่นคงแล้วก็รักกันจริงๆนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวทุกๆอย่างไปหมดแล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ บางคนก็เบื่อหน่ายกับความรักนะคะ อยู่เป็นโสดมานานเหมือนกันนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ ก็อาจจะมีคนรักเก่านะคะ หรือเพื่อนสนิทเก่าๆนะคะ มีความชัดเจนในทำท่าแปลกๆนะคะ มาเหมือนอยากคบหาเราเป็นแฟนนะคะ อยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากนะคะ มันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะ จะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาไหมอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เลเวอร์นะคะ ก็ถือว่า ความรักก็ยังเป็นรักสามเศร้าของเราสามคนอยู่นะคะ อาจจะ มีคนรักอยู่แล้ว อยู่ๆก็มีใครเข้ามานะคะ ที่ดูลักษณะว่าดีกว่าคนรักของเรานะคะ ที่เราคบอยู่นะคะ เราก็ถึงกับว่าอยากเลิกกับคนรักเราเลยอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คนเข้ามาใหม่แม่ขุนทองก็อยากให้คุณ คบหาเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะต้องใช้เวลาพิสูจน์คนนะคะหรือบางคนก็คบกันมานานแล้วนะคะอยู่ๆก็มีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตนะคะมีคบซ้อนเข้ามาแฟนเราไปคบคนอื่นอย่างนี้นะคะก็สร้างความเจ็บปวดให้เราเหมือนกันนะคะจนเราอยากถอดใจนะคะมันก็ค่อยๆดูเหตุและผลไปนะคะถ้าเขาปรับปรุงตัวแล้วก็เลิกลาแน่นอนกลับมาหาเราคุณก็คบไปนะคะแต่ถ้าคุณทนไม่ไหวอยากจบแค่นี้นะคะก็จบไปนะคะเพราะยังไงคุณอยู่ เฉยๆยังไงก็มีคนเข้ามาหาคุณตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ เป็นโสดอยู่ดีๆนะคะก็มีคนที่ ดีๆน่ารักน่ารักเข้ามานะคะทำให้เราหลงไหลได้ปลื้มนะคะพอคบไปแล้วนะคะแม่ขุนทองอยากเตือนนิดนึงนะคะเขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะบอกเราว่าเลิกลานะคะเขาความเข้าใจของเขาก็คือคุยกันกับทางนู้นแล้วนะคะเลิกลากันแน่ชัดแล้วอยู่ดีๆ คนของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ทำให้เราจิตเศร้าหมองเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดนะคะตัวเขาเองก็ยังผูกพันกับคนรักเก่าอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางทีอยู่ๆเราอาจจะโดนเทกลางอากาศก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูดีๆนะคะถามใจตัวเองดีๆนะคะแล้วก็คุยกับเขาให้มันเหมาะนะคะว่าก่อนที่เขาจะมาคบเราคบเป็นเพื่อนก่อนดีไหมอย่างนี้นะคะถ้าจริงจังในเรื่องของแฟนคุณอาจจะเจ็บปวดอย่างนี้นะคะอาจจะดูกันไปนะคะให้ชัดเจนทั้งสองฝ่ายนะคะให้ ลักษณะว่าเป็นโสดจริงๆแล้วค่อยกลับมาคบกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีความรักก็ราบรื่นดีไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะแต่ เรากับคู่ของเราอาจจะมีโชคร่วมกันอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีโชคอะไรหลายๆเรื่องเข้ามานะคะเช่นว่าทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็รุ่งอย่างนี้นะคะหรือ อาจจะมีทรัพย์สินร่วมกันนะคะหรืออาจจะเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะมั่นหมายแต่งงานนะคะใช้ชีวิตด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วรอคอยข่าวในเรื่องของการมีบุตรนะคะคุณก็จะได้แล้วนะคะหรือบางคนก็รอคอยข่าวดีในการอาจจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะมี คนที่ดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าจะรักกันในแบบไหนนะคะก็ถือว่าความรักครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะก็ถือว่าถ้าเราเข้าอกเข้าใจกันอยู่กันเป็นนะคะเข้าใจกันนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างนี้นะคะแม่ขุนทองคิดว่าไม่มีอุปสรรคนะคะแต่เขาว่าจะดูแลคุณแบบดีมากนะคะอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่ Judgment นะคะ ถือว่าความรักของคุณนะคะ ก็เป็นความรักที่ดีแล้ว ก่อนหน้านั้นอาจจะมีอุปสรรคมากมายนะคะ มีความรักที่ไม่โอเคนะคะ มีความรักที่ไม่ใช่ ทำให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เหมือนมีอุปสรรคในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแยกย้ายกันไปนะคะ อยู่ๆทุกอย่างเคลียร์จบแล้วนะคะ ตัวเขาก็ปรับตัวเราเองก็ปรับตัวนะคะ อยู่ๆก็กลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะ มีการหวนกลับนะคะ ความรักนะคะ จากที่แย่ๆอยู่ก็ถือว่าจากนี้ไปก็เป็นความรักที่ดีแล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณเจอรักที่เจ็บปวดมามากมาย โดนเทโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จากนี้ไปคุณจะเจอคนที่ดีนะคะ ที่จริงใจกับคุณนะคะ เข้ามาคบหาคุณนะคะ แม่ขุนทองก็แนะนำว่าคุณอย่าใจร้อนนะคะ ให้คบเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจเป็นแฟนกันทันที อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ต้องศึกษากันนิดนึงนะคะ บางทีเราเห็นว่าดีก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ก็ได้นะคะ ดูกันไปก่อนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ สวัสดีค่ะ